ค่ะมาเจอกันสำหรับ อี พี ที่สองของเรื่องสังยุคนะคะ ตัวอย่างจงทำจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและทำให้ส่วนไม่ติดกรณนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ โจทย์ ห้า ส่วนด้วยรูทสองลบหนึ่ง เราต้องการทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและส่วนไม่ติดกรณ วิธีการก็คือจำได้ไหมคะ อี พี ที่แล้ว เราจะนำสังยุคของตัวส่วนนี่ค่ะ มาคูณเข้าทั้งเศษและส่วนนะคะ คูณด้วยสังยุคก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางจำได้ใช่ไหมคะ เปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลาง เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางของตัวข้างล่างแล้วนะคะ สังยุคเราจะได้เป็นจำนวนที่อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองค่ะ คือหน้าลบหลังกับหน้าบวกหลัง ซึ่งมันจะช่วยให้ตัวส่วนไม่ติดรูทนั่นเอง มาดูกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เท่ากับนะวิธีการคูณเศษส่วน เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ แต่ตัวนี้เลขห้านะคะ ต้องคูณให้ครบทุกตัว หรืออาจจะเขียนวงเล็บไว้ก่อน แบบนี้ก็ได้ค่ะ ห้า คูณกับรูทสองบวกหนึ่งนะคะ ส่วนด้วยตัวข้างล่างนะคะ รูทสองลบหนึ่งคูณกับรูทสองบวกหนึ่งนะคะ คูณกันเลย อ่า เลขห้านะคะ ต้องคูณให้ครบทุกๆตัวที่อยู่ในวงเล็บนะคะ ห้า คูณกับรูทสอง เลขห้าไม่มีรูทเอาเข้าไปในรูทไม่ได้ ดังนั้น ห้า คูณรูทสองก็คือห้ารูทสองนะคะ ห้า คูณกับบวกหนึ่งนะ เครื่องหมายกลายเป็นบวกห้า หนึ่งก็ได้ห้าเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้มาดูตัวข้างล่างนะคะ ตัวข้างล่างนักเรียนจะเห็นว่ามันอยู่ในรูปรูทสองลบหนึ่งกับรูทสองบวกหนึ่ง ซึ่งอยู่ในรูปผลต่างกำลังสองคือหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังใช่ไหมคะ นักเรียนจำได้ใช่ไหมว่าหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังมันมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็เลยเปลี่ยนรูปตัวนี้นะคะ ให้อยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองค่ะ ทีนี้ตัวข้างบนมันบวกกันไม่ได้เพราะตัวหนึ่งมีรูทอีกตัวหนึ่งไม่มีก็ติดไว้อย่างนี้นะคะ ก็ติดไว้อย่างนี้นะคะ ส่วนตัวข้างล่างค่ะ รูทสองยกกำลังสอง รูทสองยกกำลังสองนะคะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ หักล้างกันได้เลขสองค่ะ หนึ่งยกกำลังเท่าไหร่ก็ได้หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ สองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่ง จะได้ว่าตัวนี้นะคะมีส่วนเป็นหนึ่ง ซึ่งส่วนเท่ากับหนึ่งนะคะ เราไม่เขียนส่วนก็ได้นะคะ ก็จะได้คำตอบเป็นห้ารูทสองบวกห้า ซึ่งตรงกับที่คำสั่งโจทย์ต้องการแล้วว่าทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายและก็ส่วนไม่ติดรูทนะคะ ไม่ติดกรณนั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ